ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการลบเพื่อนนะฮะในเฟซของเราเนี่ยนะฮะ จะทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ท่านเปิดเฟซขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดเฟซขึ้นมาก่อนนะฮะ ตรงนี้นะครับ เปิดเฟซของท่านนั่นแหละครับ จะลบเพื่อน เพื่อนคนนี้แม่งรำคาญเหลือเกิน อยากจะลบนะฮะ ลบความเป็นเพื่อนออกไปนะฮะ เลิกคบมันเลยนะฮะ เข้าเฟซตัวเอง คลิกไปที่เฟซเรานี่แหละนะฮะเนี่ยอย่างเฟซของผมเนี่ยนะฮะ ผมชื่อเฟซโอ้โห สมาคมหลบเมียโพสเฟซโอ้เจ็บปวดเหลือเกิน เนี่ยนะฮะ แล้วมันจะมีไทม์ไลน์เกี่ยวกับเพื่อน รูปภาพเพิ่มเติมตรงนี้นะฮะ ให้เราไปที่ ตรงคำว่าเพื่อนนี่ครับ คลิกเข้าไปฮะ อ่าเราจะลบเพื่อนครับ เราจะลบเพื่อนนะ หาเลยครับ ไอ้หน้าไหนเนี่ย มันไม่กดไลค์ให้เรานี่ เลิกเป็นเพื่อน เลิกคบนะฮะ นี่นะฮะ ผมหาไปก่อนนะฮะ ผมหาก่อน ใครนะ นะฮะ เอาคนที่หน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่หน่อยส่วนใหญ่ก็ นี่นะครับ ไม่ค่อยไลค์ให้เราอย่างเงี้ยนะอ่าเอาคนนี้แล้วกันนะฮะ ไม่รู้จักครับ ไม่รู้มาจากไหนนะ มาเป็นเพื่อนเราได้ยังไงนะฮะ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้จักอยู่คนนี้รู้จักเอามา เดี๋ยวนะฮะ ผมขอหาก่อนนะครับ รู้สึกว่ามันจะเยอะเหลือเกินนะ มีเพื่อนตั้งเยอะนะ แต่คนไลค์ไม่ไม่พอสิบคนนะฮะ เราก็อ่านี่ฮะสตรีมีลายอะไรของมันเนี่ยนะฮะ ลบมันออกไปนะฮะ เราจะลบยังไงนะฮะ ให้เรามาเอาเมาส์เนี่ยมาชี้ตรงที่เพื่อนเนี่ยนะครับ เพื่อนเนี่ยถ้าเราต้องการนะฮะ จะลบเนี่ย เลิกตรงนี้เลยฮะ เลิกเลิกเป็นเพื่อนมันเลยฮะเนี่ยครับ คลิกปุ๊บหนึ่งครั้งเนี่ยฮะ เราก็จะไม่เป็นเพื่อนกับคนนี้แหละนะฮะ อันนี้คือการการลบเพื่อนออกจากเฟซเฉยๆนะฮะ ยังไม่ได้ถือว่าเป็นบล็อกนะฮะ บล็อกกับลบคนละเรื่องกันเลยนะฮะอันนี้คือลบเพื่อนออกจากเฟซนะฮะ ลบก็คือเขายังเขายังค้นหาเราเจอ แต่ถ้าบล็อกเนี่ยมันจะค้นหาเราไม่เจอเลยนะฮะ บล็อกใครอีกครับตัวอย่างนะฮะ คนไหนที่ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาอย่างนี้นะฮะ เราก็ลบไปซะ ดูหน้าดูหน้ามันนี้ อ่า เอ่อใครนะ อ่ะนี่แหละครับฟันอีกทีต้องพึ่งเธอใครก็ไม่รู้นะฮะผมต้องการผมต้องการที่จะนำไปเป็นเลิกเป็นเพื่อนเนี่ยอ่าเลิกเป็นเพื่อนก็ลบออกนะฮะเขาก็จะไม่เห็นเราแล้วนะครับ ถ้าคนไหนที่เป็นเพื่อนสนิทอ่าอย่างคนเนี้ยผมต้องการให้มันเป็นเพื่อนสนิทอ่าไอคนเนี้ยให้เป็นเพื่อนสนิทเราก็คลิกที่ตรงนี้นะฮะ อ่าอันนี้คือการลบเพื่อนแล้วก็การเพิ่มเพื่อนนะฮะ สำหรับวันนี้ก็คงคงขอจบ การนำเสนอก็เพียงแค่นี้นะฮะคราวหลังก็มีคลิปดีๆผมก็จะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ